同力同聲同氣 j e d o h k 係，Hi, 我係 Ada。Ada 教泰文。嗯，第三集咯喎，Ada。係，係我係阿甲啊夾。嗯，今集咧，不如教下 number 好唔好,好啊？好啊。嗯，因為有個聽眾啦，就喺留言板度想你咧，就教下大家點樣用泰文咧去講啲數字嘅。 好啊，系啦，不如我哋由零开始先啦。好啊，零点讲啊，妈咪。零就选选系一，一就系零。嗯，二咧？二系爽。嗯。三系散。三系散都似喎，其实个音。系啊。嗯，跟住咧？四就系四。嗯。五就系虾。五就系虾。O K，六咧？六我六六七七七七。 จ็ดเจ็ดเจ็ดอ你讲唔正啊เออืมเจ็ดชชัดเ้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ดใ่แปดปจะแปดปจะแปดเก้าจใหเกเก้าให่เก้าอสับจะให้สิสับให้สิบใอืมเอาไปอยอย่อ่ยอยู่อยออออ่อ่ะ่ยอย 百交涉系七系值嗰度冇乜正啫，系啊，我再练下啦，唯有，嗯，值。咁如果一百咧，一百点讲啊？一百啊，零厘厘攞嚟点？哦，即系零厘点点上去？好厘，零厘，零厘，系，诶，呢个就正啦。嗯，咁二二百就爽厘啦，系啊。都系咁黐翻嗰两个 number。啱啱，嗯，咁千咧？ ยชึนเนอะหนึ่พันหนึ่งย <1, S 1> ันหนึ่งพันหนึ่หนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งพันอย่าหนึ好好่งพันหนึ่งพนหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งนหนึ่นหนึ่งนหนึ่งพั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 นหนึ่งพานหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งพันหนงพันหนึ่งพันในึ่งพันหันเนึ่งพ่งพัาหน่งึงพันหนึ่งพัน 即係等我冷一ล先。好，咁零先啦，零係零就數數一咧<呢>。หนึ่งหนึ่งเสองสองสามเลยสามสาสเลยสี<呢>่สหืเลยห้าห<呢>้าหหหกชัดเลยเจดเจ็ด แปแปดแปดเก้า咧เก้าเก้าสิบส<呢>ิบสิบอยหนึ<十>่งอยยหนึ่งนหนึ่งพันหนะ่งพันหนึ่งพ<门>ันหนึ number, ่0นหนึนหนึ่งพันหนห่งพัหนึ่งันหน่นหนึ่งพัน่ห thank chung xiang ji tai wa ke yi lou yan bie wo di zi a um hai la zong zi you ren he tai men xue de dou chu shi lou yan bie ta ma wo bi tong ping zhong gua sai bai bai xian ne bye bye la, la bye